สวัสดีครับก็กลับมาอยู่กับช่อง Mamajo Wiki กันอีกแล้วนะครับ ทุกคนสงสัยกันไหมครับว่าหลังจากที่ผมหมดตัวหมดตูดไปแล้วเนี่ย ผมไปหาเงินมาจากไหนล้านห้าแล้วนะครับ ซึ่งเงินที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะครับ ผมใช้เวลาเพียงแค่สองชั่วโมงเท่านั้นนะในการหา เอฟ เค ทิ้งไว้เพียงแค่สองชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะบอกวิธีหาเงินง่ายๆกันนะครับ ได้เนี่ย เอาจริงได้ชั่วโมงละเก้าแสนบวกๆเลยนะ ถ้าเกิดใครที่มีตัววิ่งที่มันดีๆเยอะๆ ใครที่ปั้นเซเบอร์เวลร้อยตัววิ่งดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ย ผมแทบจะไม่ได้ปั้นตัววิ่งเลยนะครับ มันก็จะอยู่ที่ชั่วชั่วโมงละเจ็ดแสนกว่านะ นี่นะครับ เงินผมก็จะเป็นล้านห้านะ ทีนี้ผมก็จะมาสอนวิธีกันนะครับ ว่าทำยังไงให้มันขึ้นขนาดนั้นนะครับ เงิน ก่อนอื่นเลยครับ กดที่ Play เลย แล้วด่านที่เราจะไปเล่นนะครับ จะเป็นด่าน Ghoul City นะครับ Ghoul City ด่านที่สิบ เนี่ยครับ ทุกคนจะเห็นว่า Ghoul City เนี่ย มันจะ drop portal นะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ในด่านที่สิบนะ เราก็เลือกเป็น Nightmare ไปเลยครับ พอ Nightmare มันจะได้เยอะกว่านะครับ อ่ะ เราก็ลองลงดูนะครับ อ่าครับ มาเข้าด่านมาแล้ว รอโหลดสักแป๊บ นี่ครับ แล้วก็ set auto อะไรของเราไว้ตามปกติที่เราเซตเลยนะ อย่างที่ผมบอกนะ ถ้าใครยิ่งมีตัววิ่งที่มันดีๆ มีเซเบอร์ มีอะไรปั้นเวลร้อยอะไรเอามาเล่นนะครับ ตัวที่มันวิ่งเร็วๆนะ เออ เอาตัววิ่งเร็วๆมาใช้นะครับ แต่นี่ผม ผมไม่ค่อยมีตัววิ่งนะ ไม่ค่อยปั้นไว้ ไม่ค่อยได้เล่นนะ เออ ปั้นดีก็ปั้นมาแต่ตัว damage เอามารีวิวนี่นะ อ่ะ ก็นี่นะ พอด่านจบ นี่ อ่า นี่นะ ด่านจบมันก็จะ drop มา นี่ จะเห็นได้ว่า drop มาสี่อันเลยนะครับ ถ้าเป็นระดับ Nightmare นะ ซึ่งผมใช้เวลาประมาณ สามสิบ วินะ สามสิบสี่สิบ วิประมาณนี้นะ ถ้าเกิดเป็นคนที่มีตัววิ่งเยอะๆก็อาจจะจบภายใน สิบ วิอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันก็เร็วกว่าเยอะเลยนะครับ อาจจะชั่วโมงละ เก้าแสน กว่า แต่ผมก็ได้มาประมาณนี้นะ อ่ะ ทีนี้ก็ลองกลับมาล็อบบี้ดูอ่ะ มา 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 เนี่ยครับ อ่ะ นี่ สี่อันที่เราเพิ่ง drop มานะ เรากด portal แล้วเราก็มากดขายนะครับ สังเกตได้ว่าได้อันละ สองพัน เลยนะ นี่ก็ได้มา แปดพัน แล้ว แค่ตาเดียวนะ สามสิบ วิได้มา แปดพัน แล้วก็ เมื่อกี้ผมทิ้งไว้สองชั่วโมงได้ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบกว่าอันนะ ก็รวมเป็นเงินระดับนี้เลยนะ ก็ ถ้าใครมีตัววิ่งเร็วก็เอาไปใช้นะครับ แล้วสูตรฟาร์มเงินนะครับ ผมว่าวิธีนี้น่าจะเป็นวิธีที่เร็วที่สุดนะครับ ผมก็เอามาแชร์กันนะ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำพยายามทำคลิปใหม่มาเรื่อยๆนะ ก็ฮาคารินี่กำลังพยายามปั้นอยู่นะ เดี๋ยวเอามารีวิวกันแบบสุดๆอีกทีนะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ